ฟังเพลงแล้วเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่ามันต้องสายบันเทิงสิเนาะ
เราต้องไปทำบุญ
สายบันเทิง นะคะ ลองดูว่าอู๋กับน้องเอมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างจาก Pop News Daily สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
เย่
ยกมือ
ะ
เย่ชิกิดาวอายุวันโนสุขัง
พนมก่อนเลยเหรอคะ
เนี่ย
เดี๋ยว
น้องเอมน้องเอม
พลัง
เดี๋ยว
เฮ้
เราบาปโอ้อันนี้เราบาป
ขอ
ทำไมผมรู้สึกร้อนๆยังไงไม่รู้นะ
อยากขอน้องเอม ขอน้องเอมได้ไหมแบบ
นรกกำลังต้องการตัวหรือเปล่า
อยากขอน้องเอมรับสาธุแบบ R&B ให้หน่อย
เออลองดู
ไม่ได้อย่าเลย
เดี๋ยวนะ น้องเอมบอกว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นดราม่า
กำลังจะทำเลยเมื่อกี้คิดอยู่
อ๋อโอเค
ก็จะหาจังหวะสาธุไม่เจอเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพี่บอลชอนเขาเก่งมากแล้วก็เป็นน้องชายของพี่โดมเดอะสตาร์พี่โดมจารุ
ค่ะ
อ๋อ
วัฒน์ด้วย ใช่ก็เลยร้องเพลงเก่งเหมือนกันทั้งคู่เลย
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี
แปลกใหม่เพราะว่าพี่เขาเพิ่งบวชเสร็จมาอะไรเงี้ยเขาคงอินแล้วก็อยู่ที่วัดก็คงแบบว่าหาอะไรสนุกสนุกหลังจากออกมาอะไรเงี้ยสึกมา
ครับผม เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ในท่วงทำนองฮิปฮอปของพี่ไม่น่าเป็นอะไรเนอะ
ไม่
เป็นค่ะ
ดีกว่า
เหรอ
ไม่ดีกว่า
เป็นค่ะอู
ไม่ทันแล้วล่ะอูเอ้ย
ทำไม R&B ได้แล้วฮิปฮอปไม่ได้ฮะผมสงสัย
อยู่ที่เจตนาหรือเปล่าคุณหนู
ไม่แต่ผมก็คิดดีทำดีพูดดีนะ
ค่ะก่อนที่เราจะไปฮิปฮอปกันมากกว่านี้นะคะฝากติดตามด้วยค่ะบันเทิงของเราวันนี้มีคู่รักคู่หนึ่งนะคะพี่ๆเขามอบทองให้กัน5 บาทณเดชน์ยาย่าค่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวฝากติดตามกันต่อใน
ค่ะ
Pop News Daily ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แหมน่าอิจฉาจริงๆนะ
ณเดชน์เปย์หนักมากให้ทองคำเป็นของขวัญวันเกิดยาย่า แอลลี่แฮปปี้ฉลองวันเกิดอายุครบ 18 ปีกับครอบครัวและเพื่อนๆ ธันวาดีใจได้กลับบ้านเกิดเจอพ่อแม่ในรอบ 2 ปี ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
อร่อยแบบไทยจัดจ้านในแบบคุณ รอยไทยใครทำก็อร่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเช้านี้ Pop News Daily มาแล้วนะคะอยู่กับ Aim Satida แล้วก็อู๋ธีรยุทธเช่นเคยค่ะ
ครับ
ผิวอาจจะเปลี่ยนทรงผมนะแต่ว่าก็เป็นคนดีคนเดิมค่ะ
ช่วงนี้เครียดผมร่วง
คุณตัดมา คุณตามซีรีส์เกาหลีเรื่องไหนคุณพูด
ล่าสุดดู Business Proposal อยู่นะฮะแต่ว่าตัวพระรองเนี่ยเขาก็แบบเป็นที่
ฮือฮา
ปลาบปลื้มของสาวๆนะโดยเฉพาะกับภรรยาพี่ก็เลยลองดูทรงนี้เผื่อจะแบบ
ใช่
รู้สึกดีกันขึ้นมากขึ้นนะฮะเพราะว่าอยู่กันมา12
ค่ะ
ปีเริ่มเบื่อกันแล้วนะฮะหยอกหยอกอ้าววันนี้ครับ7 เมษายนต้องบอกว่าสุขสันต์วันเกิดช่องของเราด้วยนะฮะเราอยู่กันมา8
ค่ะ
ปีแล้วนะเคียงข้างคุณผู้ชมนะครับซึ่งแน่นอนว่านี่ตัวนี้น้องดิจิตอลป่ะถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่
นี่ก็เป็น8 ปี PPTV เรามีคอนเซปต์สุขภาพดีไปด้วยกันนะครับก็ฉลองครบรอบ8 ปีที่ส่งมอบความสุขเนื้อหาสาระดีๆไปถึงหน้าจอทีวีที่บ้านคุณผู้ชมนะครับทั้งข่าวสารเข้มข้นการถ่ายทอดสดกีฬาระดับโลกนะครับรวมถึงความบันเทิงที่หลากหลายนะครับและในโอกาสนี้ PPTV เองอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมเนี่ยหันมาใส่ใจ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ซึ่งเราก็มีคอนเทนต์ด้านสุขภาพในช่องทางโทรทัศน์ แล้วก็ออนไลน์ของ PPTV HD 36 นะครับ ในยุคที่พวกเรากำลังเผชิญกับวิกฤตโควิด -19 อยู่นี้
ค่ะ
แน่นอนว่าการดูแลตัวเองเนี่ยใส่ใจตัวเองให้แข็งแรงเข้าไว้มันเป็นเรื่องสำคัญมากจริงๆนะอย่างน้อยถ้าป่วยเนี่ยก็อาจจะอาการไม่หนัก
คือก็ ใช่เมื่อกี้กำลังจะบอกต้องเตรียมพร้อมร่างกายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ที่ไม่รู้ว่าไหนตื่นมาจะเจอนะคะแล้วก็โควิด
ครับ
-19 อีกความเครียดอีกยังไงสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดแล้วก็ไม่ว่าคุณจะมีเงินมากแค่ไหนมันก็ซื้อกลับคืนมาไม่ได้นะคะยังไงก็คือ Happy Birthday ช่องของเราด้วยแล้วก็ให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะดูแลสุขภาพกันด้วย
ครับ
มาต่อที่ข่าวของเขาคนนี้คือหลายคนอ่านแล้วก็งงว่าทำไมเขาเปย์กันขนาดนี้ณเดชน์กับยาย่าเพราะว่าล่าสุดเห็นว่าคุณณเดชน์เขาซื้อเป็นแบบทองคำแท่งให้กับยาย่านะ
เดี๋ยวนี้บาทเท่าไหร่ 30,000 ป่ะ
ก็คูณกันไป คูณ 5
30,000 ต้นๆอะไรแบบนี้นะขึ้นขึ้นลงลงนิดหน่อย
ใช่ ถูกต้องนะคะก่อนที่จะไปอัปเดตเรื่องนั้นมาถามถึงอาการป่วยโควิดซะหน่อยละกันเพราะว่าก่อนหน้านี้แฟนๆเป็นห่วงมากยาย่าประกาศว่าติดเชื้อโควิด
ครับ
-19 นั่นเองนะคะเธอก็บอกว่าโชคดีค่ะที่อาการไม่รุนแรงแต่หลังจากนี้เธอก็จะต้องดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วก็เมื่อช่วง 18 มีนาคมก็คือเป็นวันเกิดของคุณยาย่าอายุ 29 ปีแฟนหนุ่มค่ะอย่างคุณณเดชน์เนี่ยก็ทำเซอร์ไพรส์กลางโซเชียลนะคะบอกรักแฟนสาวทำเอาแฟนๆอย่างพวกเราเองนะคะก็เขินไปตามๆกันมาต่อเลยเรื่องทองเธอก็บอกว่าหูยปีนี้พี่แบร์จัดหนักนะเพราะว่าให้เป็นทองคำแท่ง5 บาทด้วยกันนะคะตัวเธอเองก็บอกว่าไม่เคยคิดเลยว่าจะได้รับซึ่งทำให้รู้สึกเซอร์ไพรส์เป็นอย่างมากแถมพูดติดตลกอีกนะบอกว่าคิดว่าจะได้เป็นช็อกโกแลตก่อนที่จะเอ่ยปากหยอดคำหวานผ่านสื่อนะคะพูดกันตรงนี้ชัดเจนไปเลยบอกว่ารักเหมือนกันทำเอาพี่ๆสื่อมวลชนเขาบอกว่าเขินมากอาจจะเขินแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
แต่ว่าของย่าตอนที่เป็นอ่ะเวียนหัวค่ะ ที่บ้านย่าเป็นสองชั้นอยู่แล้วค่ะ ก็แม่ก็อยู่ข้างล่าง Happy Birthday เอาเค้กมาไว้อยู่แล้ว แม่ร้องแล้วย่าเป่าข้างบนคนเดียวค่ะหนูเห็นหนูก็ว้าวอยู่นะ <laughs> หนูแบบว้าว
อืม เออเออเออ
รักเหมือนกัน
เออคือปกติพี่แบร์เขาถ้าต่อหน้าเราเขาจะไม่พูดหวานในขนาดนี้ใช่ไหม
หวานค่ะ มีค่ะ แต่ว่าไปถามเขาดีกว่าค่ะว่าเขาให้อะไร
เป็นแนวไหนลูกเป็นสิ่งที่เราอยากได้หรือยังไง
<laughs> บอกดีไหมอ่ะ
บอกได้นี่แม่ปลาพยักหน้าบอกเลย
พี่แบร์ซื้อทองให้หนู
อ๋อเหรอ
เป็นทองแบบกระปุกนึงเอ้ยเป็นอะไรนะคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เป็นแท่ง
เป็นแท่งใช่
แต่พี่แบร์ให้มา
เซอร์ไพรส์ค่ะ ใครจะไปคิดว่าเขาจะซื้อทองให้
เออ
เขาบอกว่าทองกำลังขึ้นเก็บไว้เถอะ
แต่ทองคำนี่คือเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งเลยนะคุณผู้ชมถ้าเรารู้สึกว่าเรามีเงินก้อนหนึ่งที่แบบเป็นเงินเย็นก็ซื้อไว้ก็ดีแล้วก็หลับตาไว้อีกสัก5 ปีมาดูกันว่าทองคำจะราคาเท่าไหร่ พี่อู๋ก็เหมือนกันหลับตารอคริปโตอยู่ใช่ไหม
ฮะ ใช่
ตอนเนี้ย
เปิดมานี่แดงเถือกเลยนะเช้านี้นั่งทับมือตัวเองไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันบางทีก็ต้องรู้สึกว่าเราก็ต้องเบรกมันบ้าง
<laughs> ใช่
นะ
อืม
ลบแอปทิ้งไปนะครับเดี๋ยวรอมันขึ้นค่อยดูใหม่นะ มาดูกันที่เรื่องราวของนนทนนท์กันบ้างนะครับล่าสุดก็ต้องยินดีกับน้องด้วยเพราะว่าเพลงพิงเนี่ยซึ่งเป็นเพลงประกอบละครกระเช้าสีดา
ค่ะ
ทางช่องวัน
อืม
นี่เขาได้รับ2รางวัลจาก Joox Thailand Awards เลยนะครับก็เป็นรางวัลเพลงป๊อปแห่งปีแล้วก็รางวัลเพลงแห่งปีนะครับเจ้าตัวก็บอกว่าดีใจมากถึงแม้ว่าเพลงพิงเนี่ยจะปล่อยออกมานานแล้วประมาณสัก6เดือนตอนนี้ยอดวิวใน
ว้าว
YouTube ประมาณเกือบ70 ล้านวิว
อืม
แต่ก็ยังคงถูกเปิดวนอยู่ในคลื่นวิทยุต่างๆนะครับเจ้าตัวก็บอกว่าตั้งใจทำทุกผลงานจริงๆขอบคุณทุกแรง support ที่ส่งมาให้ส่วนความรักกับหวานใจนอกวงการนนท์ตอบสั้นๆว่า happy ดีนะครับยอมรับว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นเหมือนแรงบันดาลใจในการทำเพลงเหมือนกันอย่างเพลงใหม่เธอมีคนเดียวบนโลกอย่างเงี้ยก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากหวานใจนะครับเชื่อว่าทุก้คนก็คงจะมีเพลงที่
โอ
ฟังแล้วมีคนคนหนึ่งอยู่ในหัวใจของเราเสมอ
อืม
Pop Song of the Year ครับก็
เมื่อกี้
จากเพลงพิงครับ ซึ่งก็จริงๆเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ตัวผมสนุกกับการทำงานมากเลยนะครับ แล้วก็ ยังคงถูกเปิดอยู่อ่ะซึ่งจริงๆมันก็เป็นปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ตัวผมก็รู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่าตลอดการทำงานนี้เราก็ได้รับอิสระในการทำงานค่อนข้างมากในการที่จะร้องดีไซน์หรืออะไรเงี้ย
เขามีส่วนไหมกับเพลงนี้
สำหรับผมเหรอครับ ผมว่ามันก็มีส่วนแหละเป็น motivation แล้วก็ผมว่าจริงๆ ผมก็รู้สึก ไม่ได้รู้สึกเป็นปัญหาอะไรตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ใช่ ประมาณนั้นซึ่งสัมผัสได้ว่าเราเริ่มไกลออกจากเป้าหมายของรางวัลแล้วนะ topic ที่เราจะคุยอะไรเงี้ยก็ปกติดีครับ ปกติดี
โควิดเป็นระยะ
นะไม่นิดแล้วนะถ้ามาคำถามสองนี่คือไม่นิดละ
ก็คือ happy
<laughs> ปกติครับว่างี้ก็แล้วแต่พี่ๆเขียนเลยครับ
นนท์พูดแล้วแล้วแต่พี่ๆเลยนะพี่ๆก็จะไม่ไปไกลมากกว่านี้ยังไงแสดงความยินดีกับรางวัลของน้องนนท์ด้วยนะคะ
ครับ
ช่วงนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ามีข่าวบันเทิงมาฝากกันเช่นเคยติดตามใน Pop News Daily ค่ะ อยู่กันต่อค่ะช่วงที่2ใน Pop News Daily นะคะช่วงหน้าต้องช่วงนี้อยากจะไปช่วงหน้าละรีบช่วงนี้ขออภัยนะคะเราจะ
ครับ อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ
birthday สาวสวยอีกหนึ่งคนก็คือถือว่าเป็นศิลปินสาวเต็มตัวแล้วนะคะน้องแอลลี่นั่นเองเพราะว่าเพิ่งฉลองครบรอบ18 ปีไป น่ารักเนาะ
น่ารักทะลุแมส
จริงลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนนะคะของคุณพ่ออ่ำนะคะแล้วก็คุณแม่จอยนั่นเองที่นับวันยิ่งโตยิ่งสวย คือตอนมารายการของเราอะน้องก็สวยแล้วเนาะคือแบบออร่ามากๆแล้วก็ยิ่งสวยขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็เมื่อวันที่ 18 มีนาคมก็คือตรงกับวันคล้ายวันเกิดของน้องนั่นเองเจ้าตัวก็เผยให้เราฟังค่ะบอกว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่อบอุ่นแล้วก็พิเศษมากแถมยังเป็นปีที่ดีมากๆเลยเพราะว่าได้เลี้ยงฉลองทานข้าวกับครอบครัวนะคะแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในสังกัดค่ายเพลงอย่างอบอุ่นเลยเธอดีใจมากที่ได้อยู่ฉลองพร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะเธอบอกว่าปีนี้ไม่มีของขวัญให้ตัวเองเลยแต่อยากจะเปลี่ยนลุคทำสีผมค่ะแต่ต้องไปขออนุญาตทางค่ายกับคุณแม่ก่อนนะคะวันนี้มาร่วมงานก็เลยสลัดลุคต่อผมนะคะผมยาวต้อนรับวัย 18 ที่ถูกใจมากๆเลยเธอก็บอกว่านี่วันเกิดคุณแม่ก็มีซื้อของเล่นให้ด้วยเป็นของขวัญแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับนะที่รักกันเหนียวแน่นค่ะ
ก็ 18 แล้วค่ะ จริงๆก็แบบใช่ แต่ว่าหนูคิดว่าหนูก็ยังแบบ มีใช่ค่ะยังเป็นเด็กอยู่ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องค้นพบอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเป็นวันเกิดหนูหนูก็ได้อยู่กับเพื่อนๆอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆเพราะว่าบางทีเราก็ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นที่จะอยู่กับเพื่อนๆหรือครอบครัวค่ะก็เลยดีใจมากๆแล้วแบบปีนี้จากปีที่ผ่านมาตั้งแต่เดบิวต์ก็ได้มีเวลาแบบ spend กับพี่ๆ only ด้วยพี่ๆแฟนคลับค่ะแล้วก็พี่ๆที่ค่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่าย 411 ก็แบบได้ spend กับทั้งพี่ๆ staff พี่ๆแฟนคลับแล้วก็ครอบครัวแล้วก็เพื่อนเลยค่ะก็เลยดีใจมากแม่ซื้อของเล่นให้ค่ะเป็นของเล่นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะคะที่จิ้มจิ้มอะค่ะถูกใจมากค่ะเพราะหนูอยากเล่นอยู่ใช่ค่ะ
หนู18แล้วหนูมีอะไรของขวัญให้กับตัวเองไหมอะ
หนูคิดว่าการที่แบบเราทำงานหนักก็เป็นของขวัญสำหรับตัวเองอย่างหนึ่งเพราะว่าเหมือนเราก็ ทำงานหนักเพื่ออนาคตของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนก็เปิดประสบการณ์ให้กับตัวเองอะ
มาฮะที่สุดหล่อคนนี้ครับธันวาสุริยะจักรนะครับก่อนหน้านี้ก็เข้าพิธีอุปสมบทแล้วก็ลาสิกขาออกมาเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานะฮะคุณธันวาก็บอกว่าสึกออกมาแล้วเนี่ยมีเวลาว่างก่อนจะเริ่มถ่ายทำละครเรื่องใหม่ก็เลยตัดสินใจเดินทางกลับบ้านเกิดที่ปักเซสปป.ลาวในรอบ2ปีเลยนะครับเพราะว่าสถานการณ์โควิด
ค่ะ
-19 คุณพ่อคุณแม่เองก็ตื่นเต้นดีใจที่ได้เห็นหน้าลูกแล้วก็อิ่มบุญใน กุศลที่ลูกได้บวชให้ด้วยนะครับแล้วก็การกลับบ้านครั้งนี้เนี่ยเจ้าตัวก็ได้ช่วยครอบครัวปรับปรุงธุรกิจสนามฟุตบอลให้ดียิ่งขึ้นไปอีกด้วย
อืม
ก็รู้สึกดีใจฮะแล้วก็แบบหลังจากศึกเราก็กลับไปเอาบุญไปฝากครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบ ได้กลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เอาแบบ เอาบุญมาฝากกับครอบครัวบุญใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคิดถึงคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าแบบไม่ได้เจอกันตั้งนานเขาก็ดีใจนะแล้วก็เราก็ได้กลับไปแบบเหมือนสานต่อแบบธุรกิจอะไรเงี้ยก็กลับมาปรึกษากันเรื่องธุรกิจในอนาคตอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่า กลับไปดูแลเรื่องสนามฟุตบอลด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมมีสนามฟุตบอลที่โน่น
ส่วนหนึ่งเรื่องเลยที่เราสังเกตได้ก็คือทำไมช่วงนี้เขาดูลีนๆผอมๆนะคะเขาก็บอกว่าช่วงนี้เปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองมีการฟิตหุ่นนะคะเข้าคอร์สจริงจังนะคะแล้วก็กินอาหารเพื่อสุขภาพแล้วก็ได้นักแสดงหนุ่มอย่างพี่นัททิวเป็นคน
อืม
train การออกกำลังกายให้นะคะเขาก็ตั้งใจเพื่อลงละครบู๊เห็นว่าจะต้องโชว์หุ่นถอดเสื้อกันด้วยจ้า
ช่วงนี้ก็พยายามแบบดูแลตัวเองแล้วก็เหมือนแบบ transform แบบเรื่องหุ่นให้ดีขึ้นใช่ใช่พี่นัททิวเก่งมากแล้วก็เขาก็แบบดูแลเรื่องแบบอาหารการกินให้กับผมแล้วก็เหมือน เดี๋ยวในอนาคตผมอาจจะถ่ายละครเกี่ยวกับแบบแอคชั่นหน่อยๆอะไรเงี้ยอาจจะมีแบบฉากแบบถอดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าผอมลงเยอะแล้วก็แบบ ก็จะทำเรื่อยๆให้มีซิกแพคให้ได้
เดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะกลับมาพบกับด็อกเตอร์คนสวยตามคำเรียกร้องของแฟนรายการนะฮะเพราะว่าเธอคนนี้นอกจากสวยเก่งแล้วยังฉลาดแถมมีประสบการณ์ในเรื่องของการค้าขายออนไลน์ด้วยใครอยากรวยช่วงหน้าเจอกันครับ
ค่ะ อืม
อยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะแน่นอนว่าช่วงนี้แขกรับเชิญคนสวยของเรานะฮะอย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้ในช่วงที่แล้วว่าแม่กระแสตอบรับดีจริงๆนะครับดร.แนนนี่คือเธอเองเป็นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์มากมายทั้งในแง่ของอาชีพการงานด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้เงินเดือนหลักแสนนะแต่ว่าลาออกมาทำธุรกิจออนไลน์ผมเชื่อว่าหลายคนก็อยากจะรวยตอนนี้ถึงเวลาละที่เราจะมาคุยกับดร.แนนกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 โอ้ต้องกลับอีกครั้งเลยเพราะว่าดร.แนนหายไปค่อนข้างนานแล้วก็แฟนรายการบอ
กลับมาหลายครั้งเลย
ค่ะ
กว่าหูยตามไม่ทันแล้วก็สมัครไม่ทันวันนี้ต้องกลับ
ค่ะ
ฮะ
มาอีกหนึ่งครั้ง
ใช่ค่ะ ยินดีค่ะ เพราะว่าแต่ละรอบเราจะรับได้จำนวนจำกัดเนื่องจากว่าต้องการเน้นเรื่องของคุณภาพในการดูแลนักเรียนนะคะ
ครับ ใช่ คือจริงๆถามว่ารับเยอะๆหลักพันได้ไหมได้แต่ว่าเราเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะพูดเรื่องของคอร์สถามนิดนึงแล้วกันว่า
ค่ะ
อะไรเป็นจุดเปลี่ยนดร.แนนบางคนอาจจะไม่เคยดูรายการของเราถามหน่อยว่าก่อนหน้าจะมาขายธุรกิจออนไลน์
ค่ะ
ทำอาชีพอะไรแล้วก็เงินเดือนเท่าไหร่
<laughs> นันเป็นวิศวกรค่ะ เป็นพนักงานประจำมา 20 ปีนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นลูกจ้างมืออาชีพแล้วกันนะคะ เป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยแหละทำมา 20 ปีรายได้เดือนหนึ่งก็หลายแสนบาท
หลายด้วยนะคุณผู้ชม
หลายแสนนะไม่ใช่หลักแสนธรรมดานะฮะ
<laughs> อ่าค่ะไม่เยอะมากค่ะต้นๆแต่ว่าคือต่อให้เราเป็นคนที่มีเงินเดือนหลักแสนแต่จริงๆเราไม่ได้อยากมีแค่เงินแสนเราอยากมีเงินล้าน
ถูก
นะคะแล้ว
แต่มีเงินล้านยังไม่พอต้องมีเวลาด้วย
ต้องมีเวลาด้วยใช่ค่ะเพราะว่าการที่เราเป็นพนักงานประจำหรือว่าเป็นลูกจ้างมืออาชีพอะค่ะเราไม่มีเวลาเลยเราไม่มีอิสระทางด้านเวลาใช้ไม่มีเวลาใช้ชีวิตก็เลยอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจเพื่อที่จะได้มีทั้งมีเงินแล้วก็มีเวลาด้วยค่ะ
ใช่ไหม ครับ บางคนมีแต่เงินไงแต่ไม่มีเวลาใช้
ถูกก็ไม่ไหวเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเราต้องมี 2อย่างนี้ควบคู่กันไป
ค่ะ
นะฮะ
แล้วเราจุดเปลี่ยนอะไรที่เรารู้สึกว่าไม่ได้ละเราจะยอม หารายได้เพิ่มคือจะเรียกว่าทิ้งได้ไหมดรแนนตอนนั้น
ก็ต้องบอกว่าถ้าอยากมีเงินล้านก็ต้องเอาเงินแสนมาแลก <laughs> ต้องทิ้งเงินแสนเพื่อไปจับเงินล้านนะคะต้อง มันต้องมีการเริ่มต้นนะคะไม่ว่าเราจะอยากจะได้อะไรที่มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตอยู่ดีๆทำเหมือนเดิมแล้วชีวิตจะเปลี่ยนมันเป็นไปไม่ได้
อืม
อยากจะเปลี่ยนชีวิตเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องเปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็กล้าที่จะเริ่มเรียนรู้หรือว่ากล้าที่จะเผชิญสิ่งใหม่ๆในชีวิตอะค่ะก็เลยตัดสินใจเข้ามาเรียนรู้ศึกษาธุรกิจออนไลน์ค่ะ
อืม ซึ่งตอนนั้นดรแนนไม่เคยขาย
อืม
ไม่มีความรู้ไม่มีความรู้ไม่เคยขายของไม่เคยทำธุรกิจออนไลน์เลยค่ะความรู้เป็นศูนย์เลยค่ะ
ของเลยใช่ไหมออนไลน์ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็คือเริ่มต้นเรียนจากครูที่มีประสบการณ์
เรียนค่ะ ใช่เรียนจากครูที่ประสบการณ์เป็นแม่ค้าออนไลน์ตัวจริงที่เขามีรายได้หลักล้านนะคะแล้วเราก็เข้าไปเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนลงมือทำไปจนในที่สุดอะค่ะก็รายได้แซงงานประจำ
อืม อืม
นี่ไงก็เลย
อืม
ค่ะ
ลาออกซะเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราอยากมีเวลาใช้เงินด้วยที่เราหามาที่สำคัญเรื่องของสุขภาพอย่างที่ผมบอกไป
ค่ะ
นะบางคนตั้งใจทำงานใช้เวลาทุ่มเทไปกับงานประจำวันละ8วันละ10ชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยบั้นปลายชีวิตอาจจะต้องเอาเงินที่หามาได้กลับมาดูแลตัวเองหรือเปล่าใช่ไหมครับ
อืม ค่ะนี่ก็สำคัญมากแต่ทีนี้ดรแนนอยากรู้นิดนึงเพราะว่าตอนนี้เปิดที่ไหนก็จะเห็นคนสอนออนไลน์
ค่ะ ใช
แล้วคอร์สของดรแนนต่างกับที่อื่นยังไงบ้าง
่ ต้องบอกว่าคอร์สออนไลน์มีเยอะมากนะคะแต่ว่าคอร์สที่แนน จัดขึ้นมาเนี่ยค่ะต้องบอกว่ากลั่นกรองมาจากประสบการณ์ที่ลองผิดลองถูกมาเยอะมากจนกระทั่งเหลือแต่ทางลัดของความสำเร็จในการทำธุรกิจออนไลน์ค่ะไอ้ที่ลองผิดเนี่ยจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องไปทำตาม
ครับ
จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะเราก็จะกลั่นกรองมาเฉพาะสิ่งที่ทำให้ทุกคนสามารถสร้างอาชีพได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายโดยไม่ขายใน
อืม ค่ะ
Facebook ของเราปกติถ้าเราเล่น Facebook นะคะแล้วเราโพสต์ขายของขายสินค้าไปเพื่อนหนีหมดเลย
อืม
คุณหนูถึงว่าโดน unfriend กันหมดเลยตอนนี้
<laughs> นะคะ
โดนบล็อกครับผมไม่ได้ unfriend อย่างเดียวนะฮะและบางทีเนี่ยการโพสต์ของเราบางข้อความพี่มาร์คเดี๋ยวนี้เขารู้ทันนะเขาปิด่กั้นการมองเห็นซะ
ค่ะ ใช
อ่
อีก
โอ้โห
ใช่ไหม
นี่ไม่ธรรมดาถูกต้องใช่
า
เพราะฉะนั้นคอร์สนี้มีเทคนิคในการขายยังไงให้มันโดนกลุ่ม
ค่ะ
เป้าหมาย
เขาเรียกว่าเป้าหมายของเรา
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวให้ดร.แนนลองพูดถึงวิชาที่คุณผู้ชมจะได้ร่ำเรียนในคอร์สนี้หน่อย
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าคอร์สนี้ค่ะเป็นคอร์สที่สอนง่ายเข้าใจง่ายลงมือทำได้จริงๆเลยซึ่งคอร์สนี้ค่ะจะสอนขายโดยไม่ขายโดยใช้ Facebook ให้เกิดการขายได้โดยที่เพื่อนไม่หนีและไม่ถูกปิดกั้นโดย Facebook นะคะ
อืม
ครับ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยถ้าเราไม่อยากแสดงตัวตนเราสามารถที่จะสอนการสร้างธุรกิจสร้างหน้าร้านในโลกออนไลน์ได้จะไม่มีใครรู้เลยค่ะว่าเป็นเรานะคะโดยการสร้างเพจเป็นหน้า
จริงเหรอฮะ
ขายผ่านเพจที่เป็นเพจ Facebook ไม่ใช่เป็นเพจที่เป็นชื่อเรา
ร้านในโลกออนไลน์ ผ่านเพจ ใช่
อ๋
อ
เหมือนเป็นบริษัทเป็นห้างร้านก็ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของ
อ
อ่า
อืม
นะคะแล้วก็พอเรามีหน้าร้านปุ๊บเนี่ยค่ะเราก็แต่งหน้าร้านของเราให้สวยนะคะไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันฟรีๆในมือถือมีเยอะมากมายเลยค่ะเราก็จะสอนวิธีการใช้งานนะคะการตัดแต่งภาพตัดต่อวิดีโอการเขียนคำโฆษณาให้ดึงดูดสะดุดตาสะดุดใจคนดูสุดท้ายอ่านมาถึงสุดท้ายแล้วก็กดสั่งซื้อเราได้เลยและทั้งหมดนี้ค่ะนะคะจะไปไม่ถึงมือถือของลูกค้าถ้าเราไม่ได้ทำการนำส่งจะมีเทคนิคนะคะการสอนยิง
ค่ะ
ad โฆษณาให้ถึงกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการได้เลยค่ะ
อืม
ครับผมคือมีเทคนิคการปิดการขายด้วยคือเราก็ต้องยอมรับนะว่าคนเขาก็ซื้อของกันด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผลใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะมัดใจยังไงปิดการขายให้ได้ไวที่สุด
ค่ะ
นี่
อืม
แล้วก็
แล้วการยิง ad สมัยนี้ใช้เงินเยอะไหมต้องแอบถามเผื่อคุณผู้ชมอยาก
จริงจริงๆที่ผ่านมา Facebook ก็ค่า ad Facebook ส่วนใหญ่จะบ่นกันว่าแพงขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เทคนิครู้วิธีอะค่ะเราจะประหยัดค่าโฆษณาได้นะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ณวันนี้ค่ะแนนก็จะได้ถ่ายทอดประสบการณ์ที่ทำให้แนนวันนี้มีอิสรภาพด้านการเงินและเวลาแล้วและแนนเชื่อว่าแนนจะส่งต่อความรู้นี้ให้กับทุกๆท่านที่บางท่านอาจจะประสบปัญหาในชีวิตนะคะหรือยังไม่ได้ประสบปัญหาในชีวิตในเรื่องของพิษเศรษฐกิจหรือว่ารายได้อะไรต่างๆที่วันนี้ค่าครองชีพแพงขึ้นเยอะมาก
ครับ
น้ำมันแพงอาหารแพงนะคะ
ปุ๋ยแพงไข่ไก่แพง
ทุกอย่างแพงหมดแต่รายได้ไม่เพิ่ม
ทุกสิ่ง บะหมี่กึ่งยังแพงเลย
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเอ็มสนใจแต่ว่าเราไม่ได้มีสินค้าล่ะดรแนนเราจะเริ่มต้นยังไงได้บ้าง
นะคะ ค่ะ อ๋อในคอร์สนี้จะสอนเทคนิคให้หมดเลยค่ะว่าเราจะมีหลักเกณฑ์ในการเลือกสินค้ายังไงมีหลักการยังไงที่จะไม่เป็นแมงเม่าบินเข้าออนไลน์นะคะทุกคนจะได้รับวัคซีนครบถ้วนเลยในการทำธุรกิจออนไลน์อย่างปลอดภัยและไม่โดนหลอกค่ะ
อืม โอ้เยี่ยมไปเลยถ้าฟังอย่างนี้เราสมัครยังไงคะตอนนี้เปิดหรือยัง
อืม
อ๋ออันดับแรกนะคะแนนว่าสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยนะคะหรือว่าติดต่อมาที่
ค่ะ
Line @dr599 ทักเข้ามา Line @dr599 ส่งสติกเกอร์ให้สักหนึ่งดวงนะคะหรือว่าโทรมาที่ 0649539535 ก็ได้ค่ะถ่ายภาพหน้าจอเก็บไว้ก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวจบรายการเราก็ไปทักทายกันนะคะและนอกจากนี้ค่ะพิเศษสุดๆเลยสำหรับรายการนี้นะคะแนนมีสิทธิพิเศษมอบให้แถมให้ฟรีอีก2คอร์ส
โอ้นี่คือห้าแล้วนะตอนเนี้ย
อืม
ค่ะ 5 คอร์สแล้วนะคะจากราคา 9,700 บาทเหลือแค่ 97 บาทยังไม่พอค่ะแถมให้อีก
ค่ะ
2 คอร์สเป็น 7 คอร์สก็คือคอร์ส TikTok ค่ะกับคอร์สไลฟ์สดซึ่งต้องบอกว่าเป็นกระแสที่มาแรงมากสำหรับธุรกิจออนไลน์ค่ะ
คอร์ส TikTok นี่ไม่ ใช่สอนเต้นใช่ไหม
ไม่ใช่สอนเต้นค่ะ
ไม่ใช่นะ
แต่คุณอู๋จะเต้นขายของก็ได้เหมือนกันเออ
ได้ค่ะ มีวิธีการหาเงินในโลก TikTok จะเต้นและหาเงินก็ได้หรือจะขายของใน
อ่ะ
TikTok ก็ได้ค่ะ
ฮะ
โอ
นี่ดูราคาไม่ผิดนะสำหรับใครที่เพิ่งเคยเจอดร.แนนในวันนี้นะฮะ
้
9,700 บาทวันนี้ 97 บาท
97 บาท 7 คอร์สค่ะ โทรมาได้เลยค่ะ 064-953-9535 หรือว่า Line @dr599 นะคะ จะมีครูพี่เลี้ยงค่ะ คอยดูแลนะคะ
อืม
ทุกท่านเลยไม่ต้องกลัวค่ะว่าจะเรียนไม่ได้ เพราะว่าเราจะสอนแล้วก็ประกบทุกคนอย่างใกล้ชิด ตั้งแต่ลงแอปการเข้าซูมการเรียนการกดตรงนี้ตรงนี้แบบนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนเรียนได้หมดค่ะ
คือแสดงว่าไม่ต้องห่วงว่าอุ้ยเราจะเทคโนโลยีเราไม่เก่งตรงนี้แต่เรามีครูพี่เลี้ยง
อืม
มีครูพี่เลี้ยง
ประกบ1 ต่อ 1 สมมติไม่เข้าใจตรงนี้ถามได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะถามได้เลยค่ะดูแลกัน้ตลอดเลย
โอ
แล้วก็ถึงบอกว่าในรับจำนวนจำกัดจริงๆ
ครับ
เพราะว่าเกินกว่านี้ครูพี่เลี้ยงจะดูแลไม่ไหว
อ่า
นะคะ
โอ้ก็
นี่
ก็รับแค่100ท่าน
ต้องรีบ
ครับ
add ไปเลยตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะเต็มหรือยังนะคะอ่ะท้ายนี้อยากให้ดรแนนค่ะฝากกำลังใจเนาะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจโควิดเอ่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นช่วงเหนื่อยๆยากๆ
ใช
ห่ลายคนตกงานนะคะบอกว่าไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยขอให้เรายังมีชีวิตมีลมหายใจมีมือนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือมีมือถือ
เนาะตอนนี้ทำได้ทุกอย่างนะเครื่องเดียว
ใช่ค่ะแค่มีมือถือหนึ่งเครื่องและขอสัญญาณอินเทอร์เน็ตนิดนึงนะคะเราสามารถที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เราจะสามารถที่จะสร้างรายได้ได้หรือแม้แต่ใครที่ยังรู้สึกว่าวันนี้ชีวิตยังปลอดภัยหารายได้ช่องทางเพิ่มสำรองไว้เพราะอนาคตไม่แน่นอนเราไม่รู้ค่ะว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าจะเกิดอะไรขึ้นวันนี้เราพร้อมที่จะรองรับทุกสถานการณ์ในชีวิตได้กลับเข้ามานะคะศึกษาหาความรู้ในโลกออนไลน์ถ้าเรามีความรู้จะเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องกลัวเลยค่ะเราไปต่อได้กับชีวิตแน่นอนนะคะ
อืม โอ้เยี่ยมเลยดรแนนคือเอ็มว่านะตอนนี้หลายๆคนต้องการหาอาชีพเสริมแต่ถ้า
ค่ะ
อืม
ได้เรียนกับคนที่เขาผ่านประสบการณ์มาละ
ครับ
ค่ะ
ลองผิดให้เรามาแล้วแล้วเอาแต่ข้อถูกเขามาใช้ต่อก็
ฮะ
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่า
ค่ะเมื่อเราเปลี่ยนวิธีคิดนะคะ
อืม
ค่ะ
ชีวิตจะเปลี่ยนได้ค่ะ
นี่ไง
โอ
อยากพลิ้กชีวิตอ่ะลองดูนะฮะผมเชื่อว่าโควิดมันเข้ามาทำให้เรารู้ว่าตอนนี้อาชีพเดียวไม่เพียงพออีกต่อไปจริงๆนะครับ
ค่ะ
ถูกค่ะ
สุดท้ายเดี๋ยวให้ดรแนนย้ำอีกสักรอบหนึ่งนะฮะสำหรับราคาแล้วก็ช่องทางครับ
ค่ะ ปกติคอร์สนี้นะคะ 9,700 บาทค่ะ เหลือเพียง 97 บาทค่ะ แต่ปกติมีแค่ 5 คอร์ส วันนี้ 100 ท่านแรกพิเศษเลย ที่ติดต่อเข้ามาในรายการนี้แถมให้ฟรีอีก 2 คอร์สนะคะ เป็นคอร์สไลฟ์สดนะคะ แล้วก็คอร์ส TikTok สามารถหารายได้ได้อีก 2 ช่องทาง ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะที่ Line @dr599 ค่ะ Line @dr599 นะคะ หรือ 0649539535 สแกน QR Code หรือถ่ายภาพหน้าจอเก็บไว้จะได้ไม่พลาดโปรดีๆแบบนี้ รับจำนวนจำกัดจริงๆค่ะ แล้วพบกับแนนและทีมงานครูพี่เลี้ยงในคอร์สได้เลยค่ะ
โอ
อย่าลืม้นะฮะ add ไลน์แล้วก็ทักด้วยสติกเกอร์ด้วยก็ได้หรือว่าพิมพ์ไปว่าทักครับทักค่ะอะไรแบบนี้นะฮะ
<laughs> ได้เลย
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณดรแนนด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับ Pop News Daily สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณดรครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ